คือหาเสื้อผ้าใส่ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ฉันอยู่ที่ 3XL ก่อนหน้านี้ทุกคนเชื่อไหม ใครเป็นสาวไซส์อวบ อวบ XL 2XL 3XL ทุกคนเชื่อไหมว่า Noonid อะอยู่ไซส์ 3XL คือหาเสื้อผ้าใส่ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ฉันอยู่ที่ 3XL อ่ะ คือมันตกใจตัวเองมาก แต่ก็ปลอบใจตัวเองเสมอว่า ฉันสวย ฉันมั่นใจ ฉันสวย ภายใต้คำว่าสวยของฉันเนี่ย คือแบบ มันแฝงไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บอะค่ะทุกคน ซึ่งหลายคนก็ คนที่เคยมีน้ำหนักตัวที่เกินมาตรฐานอะจะรับรู้ประโยคที่ Noonid กล่าว เดินแบบไปไหนไกลก็ไม่ได้ เสื้อผ้าก็หาใส่ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบเราก็ได้แต่มองคนอื่นที่เขาแต่งตัวสวย แล้วก็บอกตัวเอง เขาเรียกว่าปลอบใจอะเนาะว่าฉันเคยสวย ทั้งๆที่ฉันก็สวยอะแต่ทำไมเราไม่สามารถควบคุมน้ำหนักที่ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันเป็นปัญหามาก แต่วันนี้ขออนุญาตนะคะ ที่ตอนนี้ไซส์เปลี่ยนค่ะทุกคน ไซส์ที่มีในตู้จะอยู่ประมาณ 2XL ถึง 3XL ตอนนี้ใส่ไม่ได้ค่ะ เสื้อตัวที่ใส่อยู่จำไม่ได้น่าจะเป็น XL หรือ L ประมาณนี้